สวัสดีครับเพื่อนครับ พบกันอีกครั้งนะครับ สวัสดีวันหยุดครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ วันนี้อยู่ที่สระน้ำหลังบ้านครับ วันนี้พาน้องขามครับมาขุดร่องน้ำครับ เพื่อวางท่อระบายน้ำนี่ครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะขุดเป็นร่องก่อนครับ ขุดไอ้ตรงคันสระครับ ขุดคันสระน้ำเพื่อว่าจะเอาท่อมาวางครับ เพื่อเอาไว้เป็นให้น้ำจากนาไหลเข้าไปในสระน้ำนี่ครับ มันจะได้เต็มเร็วขึ้นครับ ตอนนี้ก็น้องขามกำลังขุดร่องอยู่ครับผม คันสระตัวนี้ที่ทำก็อยู่ประมาณ 4 เมตรครับ ผมซื้อท่อระบายน้ำมาก็ 6 ท่อนครับ เผื่อเหลือเผื่อขาดครับผม ก็ร่องที่ขุดก็นี่ครับ ก็จะใหญ่กว่าท่อระบายน้ำสักหน่อยครับ ประมาณความกว้างก็ 40 เซนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้ขุดร่องวางท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะไปนำท่อครับ มาวางบริเวณจุดนี้ครับ ไล่มาถึงนี่เลย แล้วก็ให้น้ำไหลเข้าสระน้ำครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปขนท่อกันเลยครับ นี่ครับท่อที่จะนำไปวางครับ จะไปช่วยน้องขามหน่อยนะครับผม เราจะทยอยขนไปรอบละ2ท่อนก่อนนะครับ เอาไปวางไว้ก่อน ครับตอนนี้ก็ขน ท่อมาถึงที่จะวางแล้วนะครับ บริเวณท่อครับนี่ครับตัวนี้ตอนนี้ก็ได้ นำท่อมาวางไว้ ดูก่อนนะครับ ท่อนหนึ่งครับ วางแนวก่อนครับ นี่ครับนี่คือแนวที่เราได้วางท่อครับ เราจะไม่วาง ล้ำเข้าไปในข้างนอกมาก เพราะว่า เราจะได้ ทำตัวกั้นครับกั้นน้ำแล้วก็เอากระสอบทรายมาปิดน้ำทางน้ำไว้ครับ เวลาในกรณีที่ว่า ต่อไปเวลาเขาทำนาครับ ฉีดยาฆ่าแมลงครับ พอเราเอา กระสอบทรายเรามาปิดไว้ น้ำจากภายนอกจะได้ไม่สามารถไหลลงสระน้ำได้ครับทำให้ปลาไม่ตาย ต่อไปต่อด้วยท่อนที่สองเลยครับ ตอนนี้กำลังเอาท่อประกบกันอยู่ครับผมให้มัน ชิดกัน ตอนนี้ก็ได้จำนวน4ท่อนแล้วนะครับ พอไหมขามหรือยังไง
เอาอีกท่อนที่ให้มันลงไปนี่เลย
เอาท่อนหนึ่งเลยเนาะ พอดีมีอยู่6ท่อนครับแต่ว่า พอใส่แล้วเนี่ย ใช้ประมาณ5ท่อนครับ อันนี้จะเป็นท่อนที่5ท่อนสุดท้ายแล้วครับนี่ มันจะมา จดกับ ปากสระน้ำพอดีครับ นี่ ครับ ต่อไปน้ำก็จะ ไหลมาจากโน้นครับ มาเงียบเนี่ยไหลลง สระน้ำครับ และจุดนี้เราค่อยหาพวก ไอตัวรองน้ำครับอาจจะเป็นสังกะสีก็ได้ครับ เพื่อกันไม่ให้ ไอดินสไลด์ลงสู่ สระน้ำครับ นี่ครับ เครื่องดื่มเสริมพลังครับ น้องขามซัดคนเดียวเลยครับ น้ำดื่มขนมครับมีพร้อมครับเนี่ย ดูสิน้ำแข็ง น้ำแข็งก็มีครับ เครื่องดื่มเพิ่มพลังนี่เต็มที่ครับวันนี้ โอ้ คนทำนี่ไม่เหนื่อยเลยครับ ยอดจริงๆ ตอนนี้ก็กลบดิน ได้ประมาณ 50% แล้ว เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วครับผม นี่ครับ ต้องหาอะไรมาตอกดินให้มันแน่นนะครับ ดินจะได้ไม่ซุด เวลาฝนตกมาจะได้ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วครับ เริ่มสายแล้วนี่ตอนนี้ก็ประมาณ จะ4 โมงเช้าแล้วครับแดดเริ่มจะร้อนแล้ว แต่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับนี่พยายามจะ สู้กับเวลาครับไม่อยากจะให้นานกว่านี้ครับเพราะว่าการเริ่มร้อนครับว่าจะเอาให้เสร็จเลยครับ ตอนนี้ก็ น้องขามก็สู้ๆเลยครับบอกว่าจะเอาให้เสร็จ ไม่ให้เกิน4 โมงครึ่งครับ ของเวลาเช้าเนี่ยเราจะเอาให้เสร็จวันนี้เลย เพราะว่าไม่อยากจะปล่อยเวลาไปถึงตอนเที่ยงเพราะว่าแดดจะจัดแล้วจะทำยากครับ นี่ครับผม เอาใจช่วยครับสู้ๆครับ จะสังเกตนะครับว่า สระนี้ผมจะทำเป็นแบบระบบปิดนะครับจะทำรั้วลวดหนามแล้วก็ กางด้วย ตาข่ายครับ เวลาเลี้ยงพวก กบนาพวกเขียด หรือแม้ปูครับ มันจะได้อยู่ภายในบริเวณนี้ครับเพราะว่ามี รั้วตะข่ายกั้นไว้ครับ ปิดไม่ให้ไปไหน เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าพื้นที่ขนาดไหนครับ นี่นะครับ จะเป็นรั้วลวดหนามแล้วก็ เอาตะแกรงครับมา กางตักไว้ครับ ข้างล่างนี่ก็จะเอาดินกลบครับไม่ให้ มีช่องให้ลอดออกไปข้างนอกได้ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ถ้ามีพวกกบพวกเขียดมาใส่อยู่ก็ จะอยู่ภายในบริเวณนี้ครับแม้แต่กระทั่ง ปูนาต่างๆครับนี่ ก็จะอยู่บริเวณนี้ครับ ส่วนฝั่งนู้นผมก็จะใช้ ก็จะไปหาผ้าแยงครับมากั้นครับ ไปทำเป็นระบบปิดครับผม ให้ พวกสัตว์อยู่ในบริเวณนี้ครับ ให้หากินเอาเองครับเพราะว่าเนี่ย ผมจะทำการติดตั้งหลอดไฟครับไว้ล่อแมลงครับพอกลางคืนผมก็จะเปิดให้ แมงบินมาตกใส่ บริเวณ ข้างสระน้ำกับในบ่อน้ำเพื่อให้ปลาแล้วก็ กบ เขียดได้ กินครับ เป็นการลดต้นทุนในการซื้ออาหารให้กินครับ จะใช้ระบบนิเวศของธรรมชาติช่วย นี่ตอนนี้ก็ได้วางท่อ น้ำครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับตอนนี้ก็กลบดินครับ เพื่อว่าเวลาฝนตกมา น้ำจาก ข้างนอกครับจะได้ไหลลง สระน้ำ ได้เร็วขึ้นน้ำจะได้เต็มขึ้นครับโอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับการนำท่อมาวาง โอเคนะครับเพื่อนๆครับสำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะ โหลดลง YouTube ให้กับเพื่อนๆได้รับชมตลอดนะครับสวัสดีครับ